จากกระแสดราม่าที่ถาโถมเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ล่าสุดนักร้องดังแห่งภาคใต้ เณรเชษฐ์ได้ออกมาเล่าถึง ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสร่วมงานกับเจนนี่เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีก่อน เขาได้แต่งเพลงใต้ดินปล่อยลง ยูทูบ ชื่อเพลงว่าเด็กท่อมก็มีหัวใจ เพลงได้การตอบรับเป็นอย่างดี จึงมีการถ่ายทำ เอ็ม วี ขึ้นมา แต่ในวันที่ถ่ายทำ เอ็ม วี นั้น เกิดอุบัติเหตุขึ้นมานางเอก เอ็ม วี ที่นัดไว้ เกิดเบี้ยวคิวไม่มาตามนัด จึงต้องหานางเอก เอ็ม วี คนใหม่ แบบเร่งด่วน พระเอก เอ็ม วี จึงได้แนะนำเจนนี่ให้กับเณรเชษฐ์ และได้มีการติดต่อเจนนี่ให้มาแสดง เอ็ม วี ในครั้งนี้ ในตอนนั้นเจนนี่ก็ยังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมาย มีผู้ติดตามใน เฟซบุ๊ก เพียงหลักพัน แต่เมื่อ เอ็ม วี ปล่อยไปเพียงหนึ่งเดือน มียอดวิวถึง แปด ล้านวิว เจนนี่จึงมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นถึง สองแสน คน จากการร่วมงานในครั้งนั้น เณรเชษฐ์ได้เห็นว่าเจนนี่เป็นเด็กน่ารัก และน่าสงสารจึงอยากสนับสนุน และได้มีการบอกเจนนี่ว่า ถ้ามึงอยากดัง มึงต้องร้องเพลงแก้ เณรเชษฐ์จึงเลือกเพลงเด็กท่อมก็มีหัวใจให้เจนนี่ร้องแก้ เจนนี่ก็ได้ตอบตกลงไป แต่มีข้อเสนอ ขอให้พ่อของตนนั้นเป็นคนแต่งเนื้อร้องให้ เณรเชษฐ์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะให้พ่อของเจนนี่เป็นคนแต่งเนื้อร้อง แต่มีสัญญาใจกับเจนนี่ว่าเณรเชษฐ์ต้องเป็นคนรับงานเท่านั้น หลังจากปล่อย เอ็ม วี เพลงแก้ไปได้เพียงหนึ่งเดือน ยอดวิวขึ้นมาได้ถึง ห้า ล้านวิว และในครั้งนี้เจนนี่ก็ได้มีผู้ติดตามใน เฟซบุ๊ก ขึ้นมาถึง สี่แสน คน หลังจากที่เพลงดังขึ้นมา เณรเชษฐ์ได้ทราบข่าวว่า เจนนี่กับพ่อได้แอบไปรับงานเอง แต่ก็รับได้เพียง สามถึงสี่ งานเท่านั้น ก็ไม่มีงาน หลังจากนั้นเจนนี่ก็ได้กลับมาของานเณรเชษฐ์อีกครั้ง เวลาผ่านไปปีกว่าๆ เณรเชษฐ์ก็ได้กลับมาเจอเจนนี่อีกครั้ง ในกอง เอ็ม วี ของนักร้องท่านหนึ่ง ในการเจอกันครั้งนี้ เจนนี่ก็แสดงอาการจำเณรเชษฐ์ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ แต่ก็ได้บอกกับทุกๆคนในกองว่าเณรเชษฐ์เป็นผู้มีพระคุณ ระยะเวลาผ่านไป ต่อมาก็ได้มีเจ้าภาพติดต่องานผ่านเณรเชษฐ์ และบอกเณรเชษฐ์ว่าต้องการให้เจนนี่ร่วมแสดงกับเณรเชษฐ์ด้วย เขาจึงได้ติดต่อเจนนี่ไปตกลงกันในราคา ห้าพัน บาท หลังจากตกลงเรื่องงานกันได้สักระยะ เจนนี่ก็ได้มีการปล่อยเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ลงใน YouTube โชคดีของเจนนี่ในครั้งนี้ เพลงเป็นที่รู้จักและมีกระแสมากขึ้น หลังจากนั้นเจนนี่จึงได้โทรกลับมาหาเณรเชษฐ์และขอขึ้นค่าตัวจาก ห้าพัน เป็น แปดพัน โดยให้เหตุผลว่าตนนั้นเป็นนักร้องที่ดังแล้ว จึงขอเพิ่มค่าตัว เณรเชษฐ์จึงบอกให้เจนนี่ไปติดต่อคุยกับเจ้าภาพเอง และงานงานนั้นก็ได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ในปัจจุบันเมื่อมีคนถามว่าเจนนี่เป็นคนเนรคุณหรือไม่ เณรเชษฐ์ได้ตอบแต่เพียงว่าให้ผู้ชมเป็นผู้ตัดสินเอาเอง เขาไม่สามารถตัดสินใครได้ และเณรเชษฐ์ได้ฝากบอกถึงเจนนี่ ให้ยอมรับความจริง อะไรที่ผิดก็ว่าไปตามผิด ขอให้แก้ไขในสิ่งที่ผิดแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ จะได้มีที่ยืนในสังคม และนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ออกมาเล่าถึงจุดกำเนิดของเจนนี่ จากคนที่เคยรู้จักเจนนี่มาก่อนนะครับ